วัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปูพาไปนะคะ อันนี้จะเป็น ช่วงเวลาพิเศษนะคะที่ปูจะอัดคลิปนะคะในการดูดวงนะคะ เปิดดวงปี 2564 สำหรับราศีเมษนะคะ อันนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะที่ปูจะทำให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมช่องของปูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าถูกใจนะคะ หรือว่าอาจจะกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ปูหรือว่าเป็นค่าครูก็ได้นะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ทีนี้ เรามาดูนะคะว่าราศี เมษนะคะในปี 2564 นี้จะเป็นยังไงนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ ราศีเมษเนี่ย ในปีนี้นะคะจะจับเงินนะคะ จะได้จับเงินก้อนใหญ่จะสบายนะคะ จะ ได้ใช้เงินเนี่ยเป็นกอบเป็นกำนะคะ จะอยู่ดีกินดีนะคะ แล้วก็ จะมีการพบปะเพื่อนฝูงนะคะ มีความสนุกสนานนะคะ เวลาเจอเพื่อนฝูงนะคะ ในช่วงปีนี้นะคะ เขาบอกว่า ให้คุณเชื่อในตัวคุณเองนะคะ ว่าคุณที่คุณทำเนี่ย มันถูกแล้วนะคะ แล้วคุณให้คุณทำนะคะ ให้คุณทำมันนะคะ ในตอนจบเนี่ยมันอาจจะ เขาบอกว่ามันสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันก็จะดีสำหรับตัวคุณนะคะ สิ่งที่คุณได้ฝันนะคะ อะไรที่คุณฝันนะคะ บางคนเนี่ยฝันแม่นนะคะในช่วงปีนี้นะคะ แล้วก็ ในไพ่ก็บอกมาอีกนะคะ ให้คุณ คุณเนี่ยจะสามารถนะคะทำตามในสิ่งที่คุณต้องการได้นะคะ ในสิ่งที่คุณฝัน คุณฝันอะไรไว้นะคะ คุณวาดหวังอะไรไว้นะคะ คุณก็จะได้ในปีนี้นะคะ แต่ว่าทีนี้เนี่ย มันก็มีอยู่อีกเรื่องหนึ่ง คือช่วงปีนี้คุณ จะมีอารมณ์ที่แบบว่าเฮ้ยอันนั้นก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ดี หรือว่าอันนี้ดีกว่า คือเหมือนกับหลายใจค่ะ จะทำอะไรก็แบบคิดหน้าคิดหลัง มันดีไหม มันไม่ดี มันเหมาะไหม มันไม่เหมาะ คือเหมือนกับตีกับความคิดของตัวเองนะคะ อันเนี้ยก็คือ ต้องเขาบอกแล้วว่าคุณต้องเชื่อมั่นในตัวคุณเองนะคะ ว่าตัวคุณต้องการอะไรนะคะ แล้วคุณฝันไว้วาดหวังไว้ว่าจะทำยังไงนะคะ ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ ให้คุณทำตามนะคะ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ เขาบอกว่าอะไรที่มันไม่สำคัญกับชีวิตคุณเนี่ย คุณไม่ต้องแบกรับมันไว้นะคะ ให้คุณปล่อยทิ้งมันไปนะคะ คุณจง จงเหมือนกับตั้งหน้าตั้งตา ทำในสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำดีกว่านะคะอย่าไปเอาเรื่องจุกจิกนะคะหรือเรื่องบางเรื่องนะคะมาใส่ใจ ตัวคุณเองนะคะมันจะทำให้คุณเนี่ย คิดมากแล้วก็อาจจะลำบากนะคะแต่โดยรวมเนี่ยคุณก็มีความเฮฮาปาร์ตี้ในช่วงปีนี้นะคะคือคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะกับเพื่อนนะคะ กับคนรอบข้างของคุณนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะมีการ เฉลิมฉลองอาจจะมีการได้แต่งงานนะประมาณนี้นะคะอาจจะได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งงานนะคะในช่วงปีนี้นะคะ นี่แหละ คือคุณจะประสบความสำเร็จนะคะในอีกขั้นหนึ่งนะในอีกขั้นหนึ่งแล้วก็ จะคอยมีคนเนี่ยมาช่วยเหลือคุณนะคะคนไหนที่กำลังเริ่มงานเนี่ยคุณก็จะมีคนคอยช่วยเหลือคุณนะคะแล้วคุณจะก้าวไปสู่ ตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นนะคะในอนาคตนะคะเขาบอกว่าให้คุณตั้งใจนะถ้ามีคนเขามาบอกมากล่าวมาสอนคุณเนี่ยให้คุณฟังนะคะให้คุณฟังเขาและให้คุณเรียนรู้และให้คุณทำตามนะคะทำตามในสิ่งที่คุณฝันไว้อยากจะเป็นอะไรอยากจะทำอะไรนะคะต้องการอะไรนะคะให้คุณตั้งใจและฟังคนที่เขาสอนคุณนะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในที่สุดค่ะ นะคะ เนี่ยไพ่ค่อนข้างดีนะไพ่ดีดีมากๆนะคะแต่ว่า มันก็มีปัญหาอยู่นิดเดียวมีปัญหากับความคิดของตัวเองนะคะที่แบบตีกับความคิดตัวเองนะคะ ก็นั่นแหละอย่างที่บอกก็คือทำตาม ความต้องการของตัวเองดีที่สุดนะคะทีนี้ปูขอดูหน่อยเรื่องเงินไม่มีปัญหานะเรื่องเงินเนี่ยคุณจะได้เงินเข้ามาค่อนข้างดีเลยแหละในช่วงปีนี้นะคะ ทีนี้ขอดูเรื่อง อื่นๆดีหมดนะคะเรื่องอื่นดีหมดขอแค่อย่างที่บอกว่า ขอแค่คุณตั้งใจที่จะทำแล้วก็ รับฟังความคิดเห็นเวลาคนอื่นเขาสอนเวลาคนอื่นเขาแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นนะคะโอเคทีนี้ มันไม่มีอะไรแล้วนะขอดูเรื่องคนรักหน่อยค่ะคนรักความรัก เขาบอกว่าความรักเนี่ยบางทีเนี่ยไม่คุณก็เขานะคะทำอะไรที่มันโอเวอร์มากเกินไปทำดีมากเกินไปอ่ะทำดีไม่คุณก็เขาแหละที่ทำดี ดีดีมากมากเกินไปทั้งที่มันไม่จำเป็นนะคะแต่ เขาก็ชอบนะคุณถ้าเขาทำให้คุณคุณก็ชอบนะคะแบบนี้นะคะแต่ว่า บางครั้งคุณก็รู้สึกว่ามันเยอะเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีความสุขนะปูแนะนำว่าถ้ามีความสุขก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะแต่ถ้าคุณ คิดว่ามันเยอะเกินไปมันมากเกินไปคุณก็อาจจะคุยกับเขาก็ได้นะคะว่ามันมากเกินไปนะคะถ้าเป็นคุณทำให้เขานะคะ สมมุติว่าถ้าคุณทำให้เขามากจนเกินไปเขารู้สึกยังไงนะ เขาบอกว่า จริงๆแล้วเขาก็โอเคนะคะก็โอเคแต่รู้สึกว่า มัน แต่บางทีเขาก็ไม่อยากได้นะคะถ้าสมมุติคุณทำให้เขานะเขาก็ไม่อยากได้เขา เหมือนเขา จะหนีคุณด้วยซ้ำนะคะ นะ เหมือนกับเขาอาจจะไม่ต้องการให้คุณทำถึงขนาดนั้นนะคะคนรักของคุณนะคะเขาต้องการอะไรนะคะ เขาต้องการอะไร เขาบอกเขาต้องการอิสระนะคะเขาต้องการความเป็นอิสระไม่ต้อง ประเคนให้ทุกอย่างอ่ะคุณเข้าใจไหมคนเราเนี่ยคือ อยากมีโลกส่วนตัวนะคะคือเป็นแฟนกันก็ใช่ไงแต่ว่าเราไม่ใช่ไปก้าวก่ายชีวิตเขาแบบทำให้อย่างนู้นอย่างนี้จนแบบคนที่เรารักจะเป็นง่อยอยู่แล้วนะ อันนี้พูดจริงๆอันนี้พูดจริงๆนะก็คือคน แบบไม่ต้องไปจู้จี้จุกจิกอะไรมากนักนะคะคือปล่อยให้เขาแบบ อยู่เป็นตัวของตัวเขาเองนะคะแบบ คือเขาอยากทำอะไรก็คือให้เขาทำ โดยที่แบบว่ามีเราอยู่แต่ว่าเขาสามารถใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนที่เขาเคยเป็นมา ยกเว้นเรื่องไปมีคนอื่นนะอันนี้ปูก็ไม่แนะนำนะคะอันนี้ปูไม่สนับสนุนอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดว่า เราให้เขาขนาดนั้นแล้วเขายังไปมีคนอื่นอีกเนี่ยอันนี้คือไม่ต้องเอาแล้วนะคะปล่อยไปเลย <laughs> ปล่อยไปไหนก็ไปนะคะทีนี้โอเคนะคะงั้นขอสรุปเลยนะคะเพราะว่ามันไม่มีอะไรนะมันไม่มีอะไร เพียงแค่ถ้าคุณทำให้เขามากเกินไปคุณก็แค่ถอยลงมานะคะเพราะว่ายิ่งคุณทำให้เขาเขาก็ยิ่งอึดอัดนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องถอยนะคะ ทีนี้ สรุปเลยนะคะในปีนี้นะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงงานบางอย่างนะคะเปลี่ยนแปลง ในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณพูดนะคะ แต่ว่ามันจะ เป็นไปในทางที่ดีนะมันจะเป็นไปในทางที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าให้ฟังคนอื่นนะคะให้ฟังคนอื่นที่เขาแนะนำคุณนะคะบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวคุณเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณ ลองคิดลองทบทวนลองใช้เหตุผลดูนะคะคุณก็จะประสบความสำเร็จในที่สุดนะคะสำหรับ ปีนี้นะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็คือแอดมาที่ ทักปูมาในที่ Facebook ได้เลยนะคะ เดี๋ยวปูจะลงไว้ให้นะคะ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปูแล้วก็เป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ที่จริงมันไม่ได้หรอกนะ <laughs> แต่ว่าเป็นกำลังใจไงค่าครูก็คือเป็นกำลังใจไงว่าจะได้ทำอ่านดูดวงให้ในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะ แล้วเจอกันค่ะในคลิปต่อไป บ๊ายบาย